สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี ช่วงแรงๆครับผมหลังเลิกการเลิกงานครับพี่น้อง ก็ วันนี้เอา นกฝึกครับออกมาครับเจ้าขุนอินครับพี่น้องยังบ่มีเชลยครับผมออกหาเทื่อแล้วล่ะบ่มีเชลยสักเทื่อที่หกครับนี่ ก็ ก็เคยเปิดแปลงแล้วครับพี่น้องบ่มีผู้ใดสนใจครับผมก็ทักเขามาถามแล้วก็เงียบไป ก็เอาเพิ่นออกมาอีกครับมื้อนี้ เอาจนเก่งพุ่นแล้วครับพี่น้อง สภาพไม้ก็อยู่แถวสังค้อมครับผมอยู่ข้าง โรงพยาบาลสังค้อมนะครับเด้อ กับไม้ที่เอาเจ้าข้าวเหนียวมาได้เฉลยแหละครับพี่น้องนี่ใส่ต้นข้างหลังนี่ สิลองเบิ่งครับใส่ค้อนเก่าเพิ่นนั่นแหละค้อนเก่า กิ่งเก่าเบิ่งเป็นยังไงเอ้าไปลุ้นนำกันครับผมเจ้าขุนอินครับผมสิเป็นยังไงมื้อนี้ ขุนอินสิอยู่กลางจอ ต่ำลงมานิดนึงนะครับพี่น้อง ขันโยนหาเลยครับผม ตอนนี้ก็ รอตั้งแต่ประสบการณ์การเอานกแล้วครับผมพี่น้องเพราะวงนอกนี่ผมว่าผ่านแล้วครับผมขึ้นต้นไม้ก็แม่นขันหาเลย รู้งานแล้วครับผม ตอนนี้ก็รอแต่ว่าวงในเพิ่นได้นกได้หยังเพิ่นมีประสบการณ์แล้วครับ เอา สิมีนกป่าเข้ามาสู่มาเถียงให้บ่มื้อนี้ โอ้ย ขาโดนแล้วครับพี่น้อง โอ้ นกป่าเข้าไปแล้วครับนกป่าเข้าไปแล้ว นกป่าเข้าไปแล้วครับผม นกป่าอยู่ด้านล่างของมันเนี่ยเด้อของยานี่บินเข้าไปแล้วนะครับ นั่นนั่นนั่นเอา เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เอา เหยียบคอนมาเนี่ย <laughs> อุ้ย นกป่าบินเขาเหยียบเลยครับผมเขาไปคู่อยู่ใต้แล้วกระโดดขึ้นเหยียบเลยครับผมพี่น้อง เอา เอาวัดสิได้ไหม เจ้าขุนอินนี่ขันโยนอยู่โดนเติบแล้วนะครับพี่น้องขันโยนอยู่หลายยกแล้วแหละครับผมเป็นเกือบ ชั่วโมงพุ่นแหละครับผม หลังจากนั้นก็เรียกครับผม เรียกห่างๆพี่น้องเรียกเรื่อยๆห่างๆนกป่าบินเข้าไปข้างล่างแล้วกระโดดขึ้นคู่แล้วกระโดดขึ้นเหยียบเลยครับผม นั่น อ้าวบัดสิได้ ไม่ได้ง่ายแท้ ค้อนหมันตัวนี้ เอา ฟุกฟุกครับพี่น้อง เหยียบเปี้ยเลยยาลันเปี้ยเลย เอาให้เพิ่นคู่ได้ใจครับพี่น้องให้เพิ่นได้ใจก่อนให้เพิ่นหูหน้าที่เพิ่นก่อน มาแล้วเด้อครับแต้มแรกแหกหมานของเจ้าขุนอินครับผมพี่น้อง นกที่เคยเปิดแบงครับผมไม่มีคนสนใจพี่น้อง มาแล้วครับแต้มแรกเพิ่นมาแล้ว เอาให้เพิ่นคู่ได้ใจจักเบิดก่อนครับผมค่อยสิไปเอาลง ให้เพิ่นคักๆโลด ก็ว่ามันสิบ่ได้แหละครับนกป่าบ่หัวซ่าเลยเด้อครับพี่น้องขันอยู่รอบๆบ่ได้เข้าไปสนใจเลย จังได๋ค่อยลงโลลงโหลดเข้าไปบินเข้าไปเลยครับเห็นเจ้า ขุนอินเรียกอยู่ บึดหนึ่งครับผมบินเข้าไปเลย เออ บัดสิได้บินมากคือนกเจ้าพี่น้องเอ้ย บัดสิบ่ได้ก็บินหนีคือนกเจ้าแหละครับผม เอาให้เพิ่นได้ใจก่อนครับผมเพิ่นเฮ็ดจังไดก็ได้ เดี๋ยวค่อยสิพาไปลงน้ำกันครับผม น่าจะเป็นตัวผู้อยู่ครับผมพี่น้องเพราะว่าบินเข้าไปคู่ครับผมบินเข้าไปคู่ยกนึงแล้วกระโดดขึ้นใส่ค้อนพะเนียด มาแต่ไสบุล่ะลงลงโหลดมาแต่ไสบุล่ะ ตอนนี้กำลังเรียกอยู่ครับ เรียกเรื่อยๆ โอ้ย ขันโยนเสยพี่น้องนกปลาติดพะเนียดอยู่เป็นยังไงล่ะบาดนี่ สูตรได้อีก นั่น ขันโยนเสยครับผม ไปเดี๋ยวผมพาไปลงกันครับผมพี่น้อง หวานแล้วครับพี่น้อง นี่ครับผม ค้อนเก่าเลยครับผมค้อนเก่าค้อนหมานเลยครับพี่น้อง นานเป็นได คักบอ เสร็จแล้วนกคือบ่เห็นดินคือหลุดแล้ว เอาเดี๋ยวผมลงมาให้เบิ่งน้ำกันครับผม ค้อนเก่าค้อนเดิมเลยครับพี่น้อง มาตรฐานเลยค้อนนี่หมานอีหลี โอ้หมดแดง หมดแดงกำลังสิไต่ขึ้นไป โอ้มันไต่เต็มแล้วบ่เต็มไม่สาวแล้วโอ้ยมีมดแดงตัวนี้ อ่ะ โอ้มีมดแดงมีมดแดงมีมดแดง อ้าว อืม โอ้มดแดงตัวนี้ฮะ แดงไต่กำลังไต่ไม่สาวขึ้นไปครับผม นาน เป็นได คักบ่ <coughs> เนี่ย มาแล้วครับพี่น้อง มาแล้ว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  นี่ โอ้เป็นนกคือเป็นนกสีนี่ อืม เอาเดี๋ยวผมปลดออกมาเบิ่งน้ำกันครับผมพี่น้อง เป็นสีออก สนิมเลยครับผม ท้องออกสีสนิมเลยพี่น้อง เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ไปเบิ่งน้ำกันครับผม โอ้เป็นนาแหล่ๆครับพี่น้อง นี่ครับผม เป็นนกนาแหล่ๆเลยครับผมเนี่ยออกสีสนิมเลยครับเนื้อ อืมออกเหลืองครับผม เหลืองออกเหลืองสนิมเลยล่ะ เนี่ย ก็เป็นสิ เอาเดี๋ยวผมปลดเอาไปเบิ้งน้ำกันครับผม โอ้ได้ของแปลกแล้วบาทนี่ ได้ของแปลกแล้วพี่น้อง ได้ของแปลกแล้วครับผม ได้ของแปลกแล้วพี่น้อง โอ้ เป็นยังคือเป็นสีระบาดนี่หัวดำๆครับผม หัวดำๆ อืม หัวดำๆครับพี่น้อง อ้าว จังไดก็ต้องเลี้ยงไว้ก่อนล่ะแปลกครับผม ของแปลกของแปลกพี่น้อง จัดของดีอีกแล้ว นั่น นี่ ออกมาแล้วครับผม เอาเบิ้งน้ำกันพี่น้อง นี่ครับผม เป็นหัวดำๆครับผมเนี่ย หัวดำ เนื้อเอิกเป็นแดงๆครับเป็นสีสนิมเลยครับพี่น้องนี่ แดงจึ้งครึ่งเลย เนี่ย อุ้ยคือเป็นสี นี่ครับผมสีแดงเลยครับพี่น้องแดงจึ้งครึ่งเลย อืม เนี่ยเอา ได้ของดีแล้วครับพี่น้อง น่าจะเป็นตัวผู้อยู่หรอกครับผมเพราะบินมาคู่เลย คู่ยกนึงแล้วก็โดดเหยียบเลยครับพี่น้อง อืม เดี๋ยวเดี๋ยวนับหางคำหนึ่งสอง สามสี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองอยู่ครับผมพี่น้อง โอ้ดากชิดเลยครับผม ดากชิดเลยพี่น้อง เอาละ ได้นกแปลกแล้วครับผม แดงจึงคือหัวแหล่ๆดำๆเลยครับหัวดำปีเลย นั่น เนี่ย เอา จัดแต้มแรกแหกมันให้กัน สุดยอดเลยครับผม ได้ของดีเลยพี่น้องเจ้าขุนอินครับผม บ่มีผู้ใดสนใจครับพี่น้องก็เอาไว้เล่นเท่านั้นแหละ เจ้าขุนอินครับผมมานแล้วมือนี้แต้มแรกแหกหมานมาแล้วครับผมหลังจากออกหาครั้งครั้งที่หกแล้วครับเด้อได้เฉลยละบาทนี้ นั่น คือสิบอกไปแล้วครับผมนกไม้ครับพี่น้อง แต่อยู่บ้านไข่จดบ่อยากคู่อยู่ เอาหมานครับผมพี่น้อง หัวน้อยๆสุดตาสุดสวด นกตัวน้อยๆครับตัวบ่ใหญ่ครับพี่น้อง ใส่น้อยๆ คือนกได้นกแปลกมันได้ใส่น้องป่านนี้เนาะส่งได้เองเนาะป่านนี้เนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนเนาะครับพี่น้องก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับเด้อ ช่องพรานต้นสายป่าครับผม ว่าสิพานกฝึกตัวใดนกต่อตัวใดออกครับผมออกไม้ใดจังใดก็หมานบ่หมานครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับผมซอยเบิ่งซอยติดตามซอยเบิ่งโฆษณาให้นะครับผมเสียสละเวลานิดนึงครับพี่น้อง เป็นกำลังใจให้นะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนครับผมเอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ